สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูแกงป่าปลาทูสด เป็นเมนูแกงแบบบ้านๆ แกงด้วยเตาถ่าน รับรองสูตรนี้เด็ดแน่นอน ไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีปลาทูสดตามชอบ เกลือ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา พริกแกงเผ็ด พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน มะเขือพวง ข้าวโพดอ่อน ใบกะเพราค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะ ก่อนอื่นเอามะเขือเปราะมาหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ มะเขือเปราะของแม่ลุงลูกใหญ่นะคะ ก็เลยจะผ่าเป็นหกส่วน แต่ถ้าลูกเล็กเนี่ยสี่ส่วนกำลังดีค่ะ แม่ลุงจะใช้สักประมาณ หกถึงเจ็ด ลูกนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาแช่กับน้ำเกลือ มะเขือเปราะของเราจะได้ไม่ดำค่ะ ต่อด้วยข้าวโพดอ่อนนะคะ เอามาหั่นเฉียง นอกจากมะเขือเปราะ มะเขือพวง แล้วก็ข้าวโพดแล้วสามารถใช้เป็นถั่วฝักยาว ฟักทองก็ได้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ว่าเราชอบกินผักอะไร ในส่วนของพริกจินดาแดงแม่ลุงใช้สองเม็ด อ่ะ เอามาหั่นเฉียงเช่นกันนะคะ ปลาทูสดแม่ลุงจะตัดหัวออกเลยนะคะ เพราะว่าแม่ลุงไม่ชอบ ถ้าใครจะต้มทั้งตัวเลยก็ได้ค่ะ เอาแค่ไส้ออก พอได้ปลาทูมาแล้วก็เอามาล้างให้สะอาด ใส่เกลือลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว พอเคล้าเกลือได้ทั่วปลาทูดีแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดดีเลยนะคะ พอเราเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างได้ครบแล้ว เดี๋ยวเรามาก่อเตากันเลยนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนกับข้าวบ้านๆเนี่ย ถ้าทำด้วยเตาถ่านเนี่ยไม่รู้ว่า อ่า กลิ่นเขาจะหอมแล้วก็ทำให้รสชาติอาหารอร่อย ใส่น้ำมันลงไป เดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ เครื่องแกงแม่ลุงใช้เป็นพริกแกงเผ็ดแบบหยาบประมาณ สองช้อนโต๊ะ ผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอมดีซะก่อน พอผัดเครื่องแกงได้ส่งกลิ่นหอมดีแล้วใส่น้ำสะอาดลงไป น้ำสะอาดกะให้พอดีกับเครื่องต่างๆที่เรามีนะคะ แกงป่าเนี่ยเขาจะใช้น้ำไม่เยอะนะ คนเครื่องแกงให้ละลายดีซะก่อน ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดซะก่อนนะคะ ค่อยปรุงรสชาติแล้วก็ใส่ผักต่างๆลงไป พอน้ำเดือดได้ที่ดีแล้วเรามาปรุงรสชาติต่อเลยนะคะ ใส่น้ำปลา ตามด้วยน้ำตาลทราย ปรุงรสชาติในแบบที่เราชอบได้เลยนะ อยู่ที่ว่าเราชอบรสไหนนำนะคะ เกลือแกงก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวถ้าเค็มไปเดี๋ยวจะแก้ยาก ผงปรุงรสเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม คนเครื่องปรุงให้ละลายแล้วก็ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนนะคะ จากนี้ใส่มะเขือเปราะลงไปได้ตามชอบ มะเขือพวงก็ตามชอบเช่นกัน แม่ลุงใช้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าชอบกิน ข้าวโพดอ่อน เมนูนี้ทั้งสมุนไพรแล้วก็ผักต่างๆจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เหมาะกับเป็นเมนูอาหารหน้าฝนมากๆ รอให้น้ำเดือดจัดซะก่อนนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่ดีแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูลงไป กดปลาทูให้จมน้ำแกง แต่ว่าอย่าคนนะ เดี๋ยวจะคาวเอา ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างสุก อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว้าว กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกอย่างก็สุกดีแล้ว จากนี้ก็ชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหน อืม เข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ แม่ลุงปรุงได้พอดีเลย ใครชอบรสไหนก็ปรุงในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ปรุงรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้แล้วก็ใส่เป็นพริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีก พริกจินดาแดงหั่นเฉียง แล้วก็ใบกระเพรา คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูแกงป่าปลาทูสด เป็นเมนูแกงป่าแบบบ้านๆ รสชาติน้ำแกงเข้มข้นกลมกล่อม หอมสมุนไพรจัดเต็มเลยนะคะ ใครไม่ทำเมนูนี้ถือว่าพลาดมากๆ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ